โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม CookieRun OvenBreak นะครับ อ่ะ ในวันนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วง Random Set นะครับ ก็ช่วงนี้ผมขอเลื่อนมาลงไวขึ้น หนึ่ง วันนิดนึงแล้วกันเนาะในใน part นี้แล้วก็ในสัปดาห์นี้ เพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับ จะมีอัปเดตใหม่นะครับ อัปเดตประจำปลายเดือนสิงหาคมก็จะมาแล้วนะครับ ในวันพรุ่งนี้ซึ่งผมก็ไปดูมาแล้วนะครับสำหรับวิดีโอ preview นะครับ อัปเดตต่อไปก็ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเลยก็คือ <laughs> คุกกี้จอมโจรคุณธรรมครับ อ่า ถ้าใครที่เคยเล่น Cookie Run ในภาคไลน์มาเนี่ย จะจำตัวนี้ได้เนาะนะครับ ก็คือเป็นตัวจากภาคเก่านี่แหละนะครับ ก็จะกลับมาในภาค OvenBreak นะครับ ซึ่งพอมาอยู่ใน OvenBreak เนี่ย ผมว่าต้องมีอาจจะต้องมีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะแบบอาจจะต้องมีปรับความสามารถจากแต่อาจจะแตกต่างจากภาคไลน์ก็ได้ไม่แน่นะฮะก็ต้องมารอดูอีกทีหนึ่งซึ่งตัวจอมโจรคุณธรรมเนี่ยจะมาใน patch กลางเดือนหน้านะครับ กลางเดือนกันยายนนะครับ จะไม่ได้มาในช่วงนี้เนาะนะครับ ก็คือจะมาอีกทีคือ กลางเดือนหน้านะครับ กลางเดือนกันยาแต่ในปลายเดือนนี้เนี่ย วันที่ ยี่สิบเก้าเนี่ยก็จะเป็นคุกกี้ตัวใหม่ไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะผมตื่นเต้นอยากเห็นความสามารถจอมโจรคุณธรรมจังว่าจะเป็นยังไงแล้วก็จะทำคะแนนดีไหมก็รอลุ้นนะ <laughs> นะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะเล่นยากเหมือนภาคลายหรือเปล่านะ ตอนภาคลายผมจำได้เลย เวลากดสไลด์อ่ะความสามารถในภาคเก่าอ่ะ คือถ้ากดสไลด์เนี่ยเห็นว่าสมมุติว่าคุกกี้อยู่กระโดดอยู่กลางอากาศสมมุตินะแล้วเรากดสไลด์เลยเนี่ย มันจะลงพื้นมาทันทีเลยครับ มันก็เลยมีปัญหาว่าชนสิ่งกีดขวางมั่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ เพราะว่าความสามารถประมาณนั้นนั่นแหละนะครับ ในภาคเก่าถ้าใครยังจำได้เนาะแต่ไม่รู้ว่าพอมาอยู่ใน OvenBreak เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าจะอาจจะมีบางส่วนเนี่ย ความสามารถเหมือนกับภาคลายไหม อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันเนาะสำหรับตัวจอมโจรคุณธรรมนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามากรอกคูปองก่อนนะครับ อ่าคูปองเป็นลูกบาศก์ใส่ลุงสามร้อยอันนะครับ อ่ะเดี๋ยวพิมพ์เลย อันนี้เป็นคูปองท้ายคลิปจากวิดีโอ preview เนาะ ก็คือมีเป็นประจำทุกเดือนอยู่แหละนะครับ W E L C O M E แล้วก็ B A C K R E B E แล้วก็ L นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถไปกรอกได้เนาะ ซึ่งคูปองนี้จะกรอกได้จนถึง วันที่ ยี่สิบเก้า อ่า สิงหาคมนี้เวลา หกโมงเช้าก็ก่อน ก่อนที่จะ อ่า ก่อนที่ตัวเกมจะปิด ปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ เพราะว่า อ่า ตัวเกมเนี่ยจะปิดปรับปรุงใน <coughs> เนี่ยครับ ก็คือกำหนดการก็คือวันจันทร์เนี้ยครับ เวลา หกโมงเช้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เข้าสู่ช่วงกันเลย เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ขอเร่งความสว่างจอนิดนึง พอดีมืดไปหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อ่า สำหรับ part ที่แล้วนะครับ ที่วิ่งไปเนาะก็จะเป็นตัวคุกกี้น้ำตาลหิมะ ใช่ปะตัวนี้ อ่า ใช่นะครับ น้ำตาลหิมะ แล้วก็ผัดสองเป็นคุกกี้ซอมบี้นะครับ อ่ะ reset สุ่มใหม่ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ รอบนี้ได้คุกกี้ ผัดแรกนะครับ เป็นคุกกี้ รสเออร์เกลนะครับ ผัดแรกนะครับ ผัดที่สองเป็น ไฮเดนเยียนะครับ ส่วน เพชรสัตว์เลี้ยงเป็นผีพ่อบ้านนะครับ ซึ่งเป็นเพชรของคุกกี้รสแบล็คเบอร์รี่นะครับ อ่า สมบัติที่สุ่มได้จะมี ยาบำรุงต้นไม้ อ่า ม้าไม้จิ๋ว แล้วก็ กระดิ่งรูดอฟนะครับ สามชิ้นนี้นะครับ อ่ะ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย อ่า รับรางวัลก่อน โอเค bonus time <coughs> สองร้อยแปดสิบสองล้านนะฮะ ขันแรก อ่ะ จบครับ สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านนะครับ สำหรับ แรนดอมเซต สัปดาห์นี้เนาะ โอเค อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ แรนดอมเซต ประจำสัปดาห์นี้แล้วก็ใน part นี้นะครับ ก็ใน part นี้ผมขอเลื่อนมาลงเร็วขึ้นนิดนึงเนาะ มาลงในวันนี้แทนนะครับ ในวันอาทิตย์ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้มีอัปเดตใหม่นะครับ เพราะว่าอัปเดตใหม่เนี่ยมาวันที่ ยี่สิบเก้า นี้แล้วดันตรงวันจันทร์ด้วยนะครับ ก็เลยขอเลื่อนมาลงวันนี้แทนนะครับ สำหรับ อ่า คลิปในช่วงนี้เนาะนะครับ อ่ะ ก่อนจากกันไปนะครับ ในคลิปนี้เนาะ ก็ bye bye โหมดนี้เนาะ ก็อีเวนต์ใกล้จะหมดแล้วนะ สำหรับตัวโรงเรียนร้างเขย่าขวัญ อ่ะ เดี๋ยวดูกันอีกทีเนาะ ว่าแต่ละห้องเนี่ยผมทำคะแนนไปได้เท่าไหร่นะ อย่างห้องดนตรีก็ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นล้านนะครับ อยู่ top หนึ่งจุดหก นะฮะ ส่วนห้องศิลปะ อ่า ห้องศิลปะก็ตามนี้นะครับ ห้องคอม ห้องคอมก็ประมาณนี้ เห็นว่าเดี๋ยวจะมีแจกรางวัลใช่ปะ ตามลำดับที่เราทำได้เนาะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามีหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าไม่มี เหมือนผมเคยเห็นผ่านๆ หรือว่าผมไอ้นี่ไปเองตาฝาด <laughs> เดี๋ยวขอดูสักครู่นะฮะ ก่อนจบคลิป <coughs> มันเหมือนแบบ นี่นี่นี่รางวัลสรุปผลใช่ปะ นี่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 เจอแล้วครับ อ๋อ คือของรางวัลตามเนี้ย จะแจกหลังจากอัปเดตที่จะมาเนาะ ก็คือเดี๋ยวพอแพทปลายเดือนวันที่ ยี่สิบเก้า นี้มาเนี่ย น่าจะเข้าในกล่องจดหมายเลยครับ แล้วก็เข้าไปรับนะครับ ตามลำดับที่เราทำได้เนาะ แต่ละห้อง เนี่ยครับ ก็จะมีแจกเพชร แต่ถ้าติดท็อป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่จะได้ฉายาด้วยนะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย